สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ผมชื่อเสรีอุยานันท์นะครับอยู่บ้านเลขที่50หมู่5ตำบลเวียงเหนืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ปัจจุบันนั้นเป็นข้าราชการบำนาญตำแหน่งโรคเบาหวานครับการเป็นเบาหวานนั้นไม่ใช่เพิ่งเป็นนะครับเป็นมานานเลยเป็นมา16 ปีแล้วครับ
ค่ะแล้วมีอาการยังไงมั่งคะ
ทีนี้ช่วงแรกๆก็จะรู้สึกเหนื่อยง่ายกระหายบ่อย แล้วกลางคืนเวลานอนฉี่บ่อยประมาณเกินกว่า3 ครั้งนะครับใน1 คืน ทีนี้ก็ช่วงแรกๆนั้นก็กินยาโรงพยาบาล
ค่ะ
ถ้าความดันสูงก็ให้กินยาลดความดัน
ความดันก็มาด้วย
ก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะเนื่องจากว่าผมเป็นหลายโรคเบาหวานเป็นเบาหวานนี่ โรคต่างๆก็มีอาการแทรกซ้อนเข้ามาได้ง่ายอย่างที่ผมเป็นก็มี ความดัน
คือเริ่มต้นจากเบาหวานก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ความดัน
เริ่มต้นจากเบาหวานก่อนแล้วก็ตามด้วยความดัน
แล้วก็
หัวใจ
หัวใจ
ไต
ไต
เกาเส้นเลือดหัวใจตีบ
ค่ะ
การเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบนั่นคือหายใจไม่อิ่มหายใจไม่อิ่มก็หาหมอที่โรงพยาบาลสระบุรีไปทำบอลลูนเส้นเลือดปกติแล้วถ้าทำบอลลูนเส้นเลือดเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจนี่ทำบอลลูนเส้นเลือดก็จุดละแสนผมเป็น2 จุดแต่ทำจุดเดียว
แล้วทำแล้วมัน
แต่นี้พ
ต้องกลับมาเป็นอีกไหม
อทำแล้วหมอบอกว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นอีก
มันมีอาการยังไงคะ
มันหายใจไม่อิ่มมันจะหายใจนอนในห้องแอร์นะครับ
ขนาดเราทำไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับเราทำไปแล้วนอนในห้องแอร์หายใจได้เบาๆไม่แรงนะ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆผมก็พลิกตัวมาแล้วก็หายใจโล่งเลยผมก็หายสูดหายใจเต็มที่เลยก็คงไม่ตายแล้วทีนี้พอหลังจากที่เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบแล้ว
ที่ ค่ะ
ผมก็มาเป็นเส้นเลือดสมองตีบอีก
มีอาการ
มีอาการเป็นอัมพฤกษ์
ค่ะก็อัมพฤกษ์นี่เป็นยังไงคะ
อัมพฤกษ์ก็คือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลย
แขนขาอ่อนแรงครับอันดับแรกก็แขนขาอ่อนแรง
ค่ะแล้วรักษายังไงช่วงนั้น
ไปหาหมอก็ช่วงนี้ก็ไปหาหมอโรงพยาบาล
ค่ะ
ที่ อุบลครับให้กินยา
เป็นยาขยายหลอดเลือดหรือเปล่า
เป็นขยายหลอดยาขยายหลอดเลือด
ค่ะ
แล้วก็บำรุงเส้นเลือดลักษณะนั้น
แล้วกินนานแค่ไหนคะช่วงนั้น
ก็ยาลดความดัน ก็กินอยู่เป็นปีนะครับ
แล้วอาการดีขึ้นบ้างไหมกินเป็นปี
มันก็เป็นช่วงๆสมองก็จำได้บางอย่างบางอย่างก็จำไม่ได้บางทีคือเรื่องที่มันเคยใช้อยู่ประจำแล้วจำไม่ได้
แล้วช่วงที่เรากินยานั่นอยู่บ้านเนี่ยเรายังช่วยเหลือตัวเองได้ไหมคะ
พอแขนขาอ่อนแรงแล้วต่อมาก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ผมก็ มาใช้ทำราวจับเดิน
แล้วได้หาอาหารเสริมอย่างอื่นกินไหมช่วง
แล้ว อาหารเสริมก็กิน พวกสมุนไพร
แล้วดีขึ้นไหม
ก็กินก็มันก็แค่ลดน้ำตาล
ค่ะ
นะช่วงนั้นความน้ำตาลก็จะอยู่ในช่วง200 300แล้วเรื่องดีลดลงมาก็เหลือ180อะไรพอหลังจาก คุณอ้นกับคุณพรไปแนะนำยา
แล้วทำไมตอนไปแนะนำทำไมกล้ากินล่ะคะ
เซอริตินให้ ก็ผมคิดว่ายาอื่นเราก็กินมาหมดแล้วอ่ะ
อืมค่ะ
คิดว่าเซอริตินคงจะช่วยได้กินได้ไปชุดเดียว หลังจากที่ยืนไม่ได้เดินไม่ได้เนี่ยผมก็ ลุกขึ้นมายืนได้ ได้ใช้ไม้เท้าก้าวเดินผมเริ่มเดินได้โดยที่ใช้ไม้เท้าเดินได้แล้วผมก็กินชุดที่3กินหมดชุดที่3ผมก็วางไม้เท้า เดินไปเดินมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ไม้เท้า และปัจจุบันนี้นอกจากเดินได้แล้วก็ยังขับรถได้ด้วย
แล้วมี
และผมถือว่า
เพื่อนฝูงเพื่อนบ้านทักมั้งไหมคะว่าอาจารย์ดี
ก็แต่ละคนเขาก็เห็นหน้า บางคนเห็นหน้าว่าเห็นหน้าโอ้ยอาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้หล่อขึ้น ผมก็บอกผมได้ยาดีโอ้ยไม่ต้องบอกสรรพคุณของยาก็รู้แล้ว เห็นหน้าอาจารย์ก็รู้แล้วว่าสรรพคุณของยาต้องดีแน่นอนเขาก็มาสมัครเป็นสมาชิกด้วยเลย
ค่ะแล้วอยากฝากบอกคนป่วยที่เป็นไหม
ก็อยากฝากว่าคนที่ป่วยเป็นเบาหวานนะครับที่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวาน ให้เร่งกินยาชุดเบาหวานเพื่อมันจะได้ อาการของเบาหวานมันได้หายเร็ว แล้วก็ อาการแทรกซ้อนอย่างอื่นจะได้ไม่ตามมา
ค่ะ
ผมว่าเบาหวานให้ผมฟรีๆผมก็ไม่อยากเป็นหรอกแต่เขาให้เป็นแล้วก็เลยต้องเป็น นะ เลยเป็นแล้วตอนนี้กิน เซอร์ตินมาแล้วครั้งสุดท้ายผมไปหาหมอน้ำตาลผมเหลือแค่ 126ความดันก็เหลือ120 80ทั้งความดันก็ดีขึ้นน้ำตาลก็ดีขึ้นเพราะเซอร์ตินช่วยได้ครับ
โอ้ โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ